คุณแจ็คกี้เขามาจากงานตัวเล็กๆขึ้นมาตัวใหญ่จนโด่งดังใช่ไหมแต่อย่างยายอย่างปิงปองอย่างพี่รถเมย์อาจจะดังมาแล้วไงแต่อย่างหนูเคยเป็นนักข่าวหนูก็เคยโดนไง
อืม อืม
อุ้ยเธอโดนเหรอ
ใช่ไหมล่ะ
ก็โดนดาราคนหนึ่งเลยค่ะ
ไม่เอา
โออาเหมือนกัน
ว้ายคนเดียวกันหรือเปล่า
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่รู้คนเดียวกันมาโออาเหมือนกัน
เหมือนกันเลยเขายังไม่ได้บอกเลย
เขาทำอะไรพี่
แล้ว คือเมื่อก่อนเราก็เป็นนักข่าวอยู่ดาวกระจายเนาะเราก็แต่งตัวบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเขาชอบใส่หัวชอบใส่อย่างเงี้ยไปสัมภาษณ์เขา
เออ เออ เออ
แล้วเขาก็เห็นเราในทีวีแล้วเขาก็บอกว่าแองจี้เธอดังแล้วนะคนเขารู้จักเธอตั้งเยอะตั้งแยะหนูอ๋อขอบคุณครับพี่ที่ติดตามทำไมไม่จ้างสไตลิสต์แต่งตัวดีๆหน่อยล่ะ
อุ้ย
เวลาออกงานจะได้ดูแบบดูแพง
ว้
ป่
แองจี้
าย
จากที่ฉันชอบเขานะเพราะฉันดูโฆษณาเขาฉันอยู่บ้านนอกฉันชอบเขามากอยากมาเจอหน้าตัวเขาจริงๆพอ
ดาราออ่าง
ว้าย
พูดอย่างนี้คือ น้ำตาตกในไปดาราแล้วฉันก็บอกว่าพี่ มากับหนูทำไมมากับแค่นี้แล้ว
สิ่งที่เขา
ก็หนูเป็นนักข่าวหนูไม่ได้เป็นเงินเดือนนึงเป็นหลายๆล้านเหมือนพี่
สิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เป็น
เดี๋ยว ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิง
เนี่ยที่นิ่งไปเนี่ยพยายามนึกอยู่
ดาราขึ้นต้นด้วยออ่าง search หาก่อนตอนนี้ออ่างมีใคร
เยอะ
อ่ะ
แล้วเขา
มาก
ในเมื่อมันไม่ได้ก็อ่ะ
แล้ว เหมือนฉากในละครเลยแล้วเขาก็มากับสไตลิสต์ชื่อดังคนหนึ่งก็แบบควงมือกัน
เอ๊ะ
ปึ้ง
มาแล้วแบบว่าแองจี้เธอก็เดี๋ยวนี้เธอก็โด่งดังละมีตังจ้างสไตลิสต์สักคนดีๆไหมล่ะจะได้ดูแพงขึ้น ถ้าเกิดไม่นึกไม่ออกเอาใครเอานี่คนนี้ก็ได้นะเนี่ยเขาก็แต่งตัวดีอย่างเงี้ยเขาบอกให้
เขาหวังดีหรือเปล่าแต่เขาอาจจะวิธีการ
แต่เสียงแบบ
วิธีการ
พูดเขาแค่
นี้ไงแต่เสียงแบบนี้ไงคะเสียงแบบนี้ไงคะ
พูด โอ้โหยากมากออ่างเยอะมากเลยพอ
ใช่
search เข้าไปแล้วตกใจ
อ่ะ
ก็เลยแบบพรีเซนเตอร์ที่นางเป็นอยู่ตอนนั้นฉันไม่ใช้เลยฉันเอาของจากบ้านเลย
นี่ฉันว่าเรื่อง
อุ๊ย
เนี่ยเรื่องนี้ก็จะได้เถียงกันวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา
เดี๋ยว จี้ใคร
พรุ่งนี้ค่อยมาเปิดเพิ่ม
เปิดเลย
เดี๋ยว
ยังมีผลงานอยู่ไหม
ไม่ใช่
ให้ถาม
มีค่ะ
อุ๊ย
อันนี้ของแองจี้ยังมี
มีผลงานอยู่ค่ะ
จริงเหรอ
ดังมากไหม
ไม่มีแล้ว
โด่งดังด้วยได้รับรางวัลด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ว้าย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
คนเดียวกัน
อยากรู้
เยอะ
อยากรู้
เออ
อันนี้จริงๆอันนี้จำฝังใจเลยคืออยู่หน้างานเลย
แขกรับเชิญอยากรู้ ใคร อ่ะ
คือตอนนี้กำลังเชื่อมนะเอาอ่าง
ฉันกำลัง จะเดินไปขอสัมภาษณ์เขาแล้วเขาก็พูดกับฉันอย่างนี้ฉันก็เลยแบบ
จี้ พิมพ์บอก
เอาจริง
โอ๊ะเลยอะ
เอาจริงฉันน่ะก็พยายามจะเชื่อมอยู่ว่ามันจะใช่ปะ
คนเดียวกันป่ะ
ใช่ปะวะ
วะ ของฉันไม่
ไม่
เช่นลองเธอเผยมาว่า
เออ
ดังนั้นมัน
ลองดูว่ามัน
ไม่เพราะว่าคนคนนี้
ต้องพูดประเด็นนิดนึง
อืม
คิดว่าน่าอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้ไม่ว่าจะดารารุ่นน้องที่ไปเจอแบบว่าไปไฟกันในงานแบบว่าเหมือนคล้ายๆมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็จะไปพูดอย่างนี้ว่าก็ใช่สิผลิตภัณฑ์สีของเธอมันเหมาะกับคนรากหญ้าบ้านนอกไงแต่ของฉันคือสำหรับคนในเมืองคนกรุงเทพคนชั้นสูงเขาใช้กัน
เพ อจะเจอเพอจะเจอแต่
มันก็เลยต้องมีฉันก็เลยไปอยู่ผลิตภัณฑ์สีนั้นไม่ได้ฉันจะต้องเลยอยู่สีนี้
แจ็คกี้ แจ็คกี้ดูสนใจมากดูไม่เอาเครื่องทำเล็บเลยอะ
เออ
นึกออกไหมมันแบ่งชนชั้นถึงขั้นคือนึกออกอย่างสมมติสินค้าหนึ่งเนี่ยเขาก็มีหลายแตกลายไปหลาย
เอามาเป็นพ็อปเฉย
production ใช่ไหมคือสีนี้สำหรับคนผมตรงผมยาวหรือแม้แต่คนที่ผิวสวย
ๆเออ อุ้ย
ผิวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จี้เปิดมาขนาดเนี้ยมันต้องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ
ไม่ใช่อันนี้พูด
สมัยก่อน
ผมป่ะ
ไม่ใช่มันอันนี้พูดถึงทั้งผมทั้งผิวทั้งของกินทั้งของใช้
สมัยก่อน อ๋อยกตัวอย่าง
อ๋อ
ที่เขารวม
มันก็จะมีการแบ่งแยกออกเป็นชนชั้นไปว่าแบบสำหรับกลุ่มคนกลุ่มไหนแต่เขาคิดเข้าใจเอาเองว่าที่ลูกค้าเขาออกผลิตภัณฑ์อันนี้มาเพื่อ
เฉย
support คนในเมืองคนกรุงเทพคนบ้านนอกคนต่างจังหวัด
อ๋อด้วยราคาด้วย product ด้วยอะไ
เขาก็คิดจะแบ่ง
แต่ที่จริง
ร
เกรด
เขาตอบรับทุกกลุ่มไม่ได้หมายความว่ารากหญ้าใช้อันนั้นคนในเมืองใช้อันนี้อย่างนี้ไง
อ๋อ
อันนี้ดูอัดอั้นอะ
อัดอ้าง
เออไม่แต่พี่